เฮ้ยปรากฏเว้ยเฮ้ย <laughs> มาโชว์ก่อน นี่ครับผมปรากฏ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่หมายบ่อทรายนะครับวันนี้มาตกปลากับชมพู่นะครับก็ตกไปตั้งแต่ตอนเที่ยงนะผมมาตอนเที่ยงนะ ก็ หลงตกไกลๆอยู่นานปลาไม่กินปลามันอยู่แค่ตรงนี้เองครับใกล้ๆนะครับนี่ก็ผลงานที่ได้ตั้งแต่เที่ยงนะตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงไม่รู้บ่าย 3ได้นะครับตอนนี้เพิ่งเริ่มจะถ่ายทำนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะกันนะตั้งแต่ตอนนี้ไปนะครับตกใกล้ๆเนี่ยจะได้สักกี่ตัวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อน ก็ไม่ติดปลาอะไรก็ไม่รู้ ให้โอกาสเลย ปึ๊บ ถึงผืนสักที ดึงไปแล้วครับเงียบเงียบ เงียบ นี่ครับเยอะครับปลาสร้อยอย่างนี้นะครับเยอะเลย ไปอย่าดื้อ มาต้องมาอีกปลานิลนะ ไม่มีตัวเดียวหรอก ดู <laughs> ปลาเล็กเข้าแน่เลย
ไปมันจ้องกันอยู่
ลงปุ๊บดึงปั๊บ คุณยังไม่ทันตั้งเลย แบบ ได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้ว ได้ตังค์แล้วโดนดิครับ โดนครับโอ้แรงดีแรงดีเฮ้ยปลานิลไม่ใช่ตะเพียนครับใหญ่
ตอนนี้มันเข้ากุ้ง
ตะเพียนใหญ่ ใหญ่เหมือนกันตอนนี้ปลาส้มได้ ปันเหยื่อก้อนใหญ่หน่อยหมดไหวแล้วเกิน โดนดีครับ <laughs> ไม่ลงคลิปไปอาทิตย์แล้วนี้ ไม่มีอะไรจะลง เล่นปักบิด ต่อ ของดินดีกว่า ดูฟ้าฝนไม่เป็นใจ ฟ้าฝนไม่เป็นใจครับ อ้าวมันคืออะไร อมอยู่นั่นไงอมอยู่อมอยู่
ตัวด้วย
เอ้ยตัวดีเว้ย มันกินเหยื่ออ้วนหรือว่ามันท้องวะ
ไข่เต็มท้อง มาก็ไข่เต็มท้อง
มาให้พี่ไทยหมดเลย ปลามันเริ่มอยู่ไกล ตรงนี้ไม่เอาลงไปเปลี่ยนที่แล้ว ลงขนาดนี้มาอยู่ให้มันรู้ไปเซ่
อันนี้
ไม่มีใหญ่กว่านี้เลยเหรอ บ่อนี้ไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วใช่ไหม
ไม่มีแบบหลังมะเขือเลย หลังมะเขือนี่ใหญ่จัด
มันกินดินไงมันมีดินกิน นี่มันไม่มีดิน มีแต่ทราย ฝนตกไม่มีผลกับปลาตะเพียนเว้ย หมดแล้วต่อสองสามที ยังไม่หมดยังอยู่ ตัวดีๆว่ะ
กด
เฮ้ยไอ้กดมาแล้วได้เหมือนกัน ปลากดครับ
ไปเที่ยว
ปลากดกินใบเขียวกับลำ แน่นอนแน่นอน
คือไม่กิน
คือมันมาเว้ย คือมันอย่างนี้มีปลากดมากิน
มันจะหมดสักทีก็ไม่พ้น
โอ้พรุ่งนี้แดดแช่เลย แดดอาทิตย์เลยอะ
เขาก็บอกว่าฟ้าตั้งฝนฟ้าตั้งฝน
แดดแช่แบบอาทิตย์เลยอะพรุ่งนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโดนครับโดนครับ ปลาอะไรปลาอะไรเฮ้ยเออนึกว่าปลากด <laughs> ตะเพียนตะเพียน อ้าว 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 <laughs> อ้าวยังไงวะ
หยุดก่อน
ฝนตกฝนตกครับ สะสมทุนสวยๆฝนตกอีกตัวก่อน ตัวนั้นก่อน ลงมากลาง โอ้ มันตกจริงจังๆเนี่ย เป็ดโฟมยังไม่ได้เก็บเลย ดูเป็ดโฟมอยู่มั้ง เฮ้ยหาย หายหายหายโอ้ตัวใหญ่ว่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บกล้องตัวนี้ก่อนฝนมันตกครับกล้องตัวนี้ ไม่กันฝน นะครับ ใสสวยอยู่ ตอนนี้ก็ 4:37 น.ครับเมื่อกี้ฝนตกก็ เลยไปเก็บเบ็ดมานะครับผม มาดูกันอ้าวชมพู่ยังอยู่ <laughs> ได้เพิ่มไหมชมพู่ ได้ตัวใหญ่ด้วยเหรอ ปลาอะไร อ๋อของชมพู่เก็บแล้วตกเบ็ดมงคลเหรอ
เออ
ได้ตัวใหญ่เหรอ
มันหลุดอ่ะ
ใหญ่มากเหรอ
เออ
ปลาอะไรนิล
ไม่รู้ตัวอะไร
อ้าว <laughs>
มันไม่ขึ้นอ่ะ
เพิ่ง 4:30 นะอ๋อมีคนลงตะคัดเหมือนกันนี่ว่า
ตกมันดีวะคนนี้
เห็นไหมชิงหลิวมันใช่ไหม คันละ200กว่าบาทก็มีไปทอยไประยะสั้นๆเนี่ย ระยะนี้ก็ประมาณ 29แค่นั้นแหละ
290
2ไม่ใช่2 เมตร 9แล้วแต่ราคาแล้วแต่คัน ตั้งแต่200 บาทขึ้นไปนั่นแหละตามร้านมีขายใช้ทุกๆไปก่อนเทสก่อน
เมตรกว่านี่เท่าไหร่120มั้งที่เคยซื้อ120 140
ไอ้นี่มันประมาณ2 เมตร เนี่ยประมาณ2 เมตรครึ่งเนี่ย คันผมมัน 4.5 นะแต่ว่ามันหักน่าจะเหลือ3 เมตรครึ่งนะครับแล้วนี่ผมก็หดมันอีก หดเพื่อจะตกระยะแค่ตรงนี้นะครับก็เลยน่าจะประมาณ2 เมตรครึ่งตรงนี้ แล้วชมพู่ก็ซื้อ2 เมตร 9นะประมาณนั้นแหละพอดี จมไม่ทัน อยู่ โถรุด
หลุด หลุดอะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอนั่งตกเลยครับแล้วก็ตั้งกล้องส่วนทุนให้ดูสักแป๊บหนึ่งครับก่อนกลับบ้านประมาณ5 โมงนะอีกครึ่งชั่วโมงพอ เอาปลาช่อนไม่กินป่ะอยู่ท้ายรถเอาไปเลย เนี่ยอยู่ในกระสอบอะเทมาเลยอยู่ข้างก้นนะ เอาไปเลย2 ตัว
ป่ามันคือเรื่อง
หลุดไปตัวนึงแต่ตัวไม่ยากหรอกตัวหลุดตัวข้อมือเด็ก ดึงขึ้นมาหลุด ไอตอนไปดูยังอยู่เลย ติดได้ตรงไหนมันดึงขึ้นมาไปเข้ากล้องไหนหลุด เฮ้ย เยอะเว้ย ปานน้องมันกิน
ก็ไม่ได้กินเองวะเนี่ย
ตะก้อตะคัด
แถวข้างบ้าน ข้างบ้านมั่ง
นะ
เออคนแก่มั่งแบ่งๆกันทำกิน
นี่ เอาอันนี้หลุด นี่ก็ให้คนข้างบ้านส่วนมากแล้วก็เอาไปให้พ่อแม่
อืม อุ้ยอุ้ยลูกโย อุ้ยโย
นี่ ของผมเยอะนะครับ <laughs> เยอะพอกันเยอะพอกันนะครับนี่จิ้งหรีดอย่างเดียว
เยอะพอ เออ
ก็ จริงๆจะไปทำปลาส้มนั่นแหละเดี๋ยวดูก่อนถ้านั้น ไม่ได้ขนาดปลาส้มก็ให้คนข้างบ้านเขาแบ่งๆกันนะครับแบ่งญาติพี่น้อง
หมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ตาดึงเลย ชาคาเบ็ดเรียวคาเบ็ด 5:40 น.นะครับผม รู้สึกว่าปลาห่างตัวมากนะครับเริ่มมึนนะครับก็เดี๋ยวเก็บของเลยแล้วกันนะครับ ไม่มีละ รอนานก็จะได้แต่ละตัว สำหรับผลงานนะครับ เฮ้ย นี่ครับผมผลงานผมวันนี้นะ ตกไม่ได้ค่อยได้เข้ากล้องเท่าไหร่ครับนี่ครับประมาณ3 กิโลนะครับ เป็นปลาตะเพียนล้วนๆนะครับ จริงๆเป้าหมายผมอะการมาตกปลาส้มนะครับซึ่งอยากได้ตัวขนาดไซส์เนี้ยซึ่งบ่อที่ล้างมะเขือที่ผมเคยทำคลิปบ่อยๆที่มีเรืออยู่นะครับ มันจะมีตัวไซส์ประมาณนี้แต่ว่า มีคนก็ไปลงตะคัดอะไรไปทำมากินกันเยอะนะครับเนื่องจากว่าไอ้บ่อที่เขาลงตะคัดกันนั้นเจ้าของเขาห่วงนะครับเขาเลยต้องมาทำมากินอีกบ่อล้างมะเขือที่ผมไปตกปลานะครับก็เป็นวิธีของชาวบ้านครับเขาทำมากินเพื่อเลี้ยงชีพนะก็ว่ากันไม่ได้นะก็ปลาก็เลยบางตัวไปก็เลยตกยากหน่อยนะครับก็เลยมาหาที่ใหม่ครับก็ ถือยังพอได้นะอันนี้ก็เป็นไซส์ทอดกรอบอะไซส์เดียวนะครับ ไม่มีกินเพิ่มแล้วก็ขยะนะครับเพียบเลยนะเป็นขยะของชาวบ้านที่เขามาตกกันก่อนหน้าผมนะครับไม่ใช่ของผมนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ เผาไฟให้แล้วกันนะ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ <laughs> ตกปลานะครับควรจะทำความสะอาดด้วยนะครับรกมากเลยนะครับ เนี่ยเต็มไปด้วยขยะข้างบนนะครับเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวผมเผาตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยครับผมก็เก็บเรียบร้อยแล้วผมเป็นตัวอย่างให้ดูนะเราคนที่มาตกปลาช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยไม่ว่าที่นี่หรือที่ไหนนะครับ ตามป่าเขาที่ไปหาเห็ดก็เหมือนกันครับผมไปหาเห็ดเจอแต่ขยะเต็มไปหมดเลยนะครับก็ช่วยกันรักษาความสะอาดหน่อยนะครับ เป็นนิสัยที่ดีของนักตกปลานะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะสวัสดีครับ